สถานสงเคราะห์เด็กหญิงอุดรธานีนะครับก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้วาดภาพระบายสีกัน อันนี้เป็นเด็กที่บ้านถูกน้ำท่วมแล้วอพยพมาอยู่ที่บริเวณ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมนะฮะ นะครับเด็กๆจะได้ไม่เครียดนะครับแล้วก็ไม่วุ่นวายกับผู้ปกครองด้วย ในนี้ยังมีคลินิกประชาบดีด้วยนะครับโดยบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเชียงรายพะเยาและเครือข่าย แม่หญิงจังหวัดพะเยานะฮะ คลินิกนี้ให้บริการอะไรกันบ้างนะครับอ่าลองเข้ามาดูกันนะครับ อ่าเจอเจ้าหน้าที่พอดีเลย ตอนนี้ให้บริการอะไรยังไงบ้างครับที่คลินิกนี้ครับ
เออให้คำปรึกษาเรื่องสังคมนะคะ แล้วก็สุขภาพเบื้องต้นที่เขาอยู่ที่นี่ ก็มีอาหารว่างอาหารเสริมนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนเช้าจะมี ข้าวต้มอาหารสำหรับเด็กแล้วก็มุสลิมนะคะ
อืม ครับตอนนี้ทำอะไรเอ่ย
ทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งให้กับเอ่อ เพื่อนอสที่ไปยกของอะค่ะ
อืม
คือต้องการสระผมก็มาเอาแชมพูไปสระ
นอกจากจะบริการ ในส่วนของ เจ็บไข้ได้ป่วยพื้นฐานเบื้องต้นแล้วนะฮะยังมีของใช้ส่วนตัวที่มาสาสามารถที่จะมาหยิบใช้ได้เลยนะฮะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างแชมพูยาสระผม แปรงสีฟันนะครับเทียนผ้าอนามัยมีครบเลยครับ กองทัพบก เพื่อประชาชนโดยกรมทหารราบที่สี่นะครับ ตอนนี้กำลังขนน้ำกันอยู่ครับ จะเอาน้ำไปให้ที่ไหนครับเนี่ย
ที่ เทศบาล
เทศบาล นะอ๋อไปที่ที่ส่วนกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หรือว่าไปแจกด้านนอก ด้านนอกนะแต่ว่าจะแล้วแต่จะไปที่ไหนก็คือเดี๋ยวไปแบ่งกันเองอีกทีหนึ่ง
ตรงส่วนนี้จะเป็นของบางมะขอครับ
บางมะฝ่อนะฮะ นี่ครับเป็นสิ่งของที่ หลายๆแห่งมอบให้กับทางจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะกระจายไปช่วยเหลือ ในพื้นที่ที่ประสบน้ำท่วม นะครับทั้งในตัวเมืองอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอรอบนอกครับ เจ้าหน้าที่กำลังสารวนการ ขนสิ่งของนะฮะมีทั้งในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์นะครับอันนี้ทีมปฏิบัติการชลบุรีมาช่วยด้วยนะฮะแล้วก็ อบต.ต่างๆด้วยครับ นะบรรยากาศตรงนี้เหมือนตลาดนัดนะครับจริงๆแล้วเป็นเสื้อผ้าที่ เขาบริจาคช่วยเหลือ นะหลายๆท่านออกจากบ้านโดยที่มีเสื้อผ้าติดมาเพียงแค่ไม่กี่ชุดตรงนี้ก็สามารถช่วย แบ่งเบาความเดือดร้อนลงได้ครับ อันนี้เป็นข้าวสารนะครับ ที่ จะส่งมอบให้กับพี่น้อง ให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่อำเภอชุมแสง พวกหม้อนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังขน